มาดูบรรยากาศการทำโปสเตอร์ละครเรื่องใหม่ของทางช่องสามกันบ้างดีกว่าค่ะเรื่องนี้นะคะสำหรับยิหวาดาตังนะคะเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกเป็นเคมีใหม่ๆนะคะระหว่างคุณภณ ณวัสน์และก็คุณอแมนด้าออบดัมค่ะ ยิหวาดาตังนะคะเป็นละครแนวโรแมนติกแอคชั่น drama แฟนตาซีครบรสผลงานจากค่าย My at Work ค่ะโดยผู้จัดนะคะคุณแป๊บนาริศแล้วก็ผู้กำกับอย่างพี่คุ้ยทวีวัฒน์ค่ะซึ่งทีมนี้เนี่ยเป็นทีมสร้างหนังเรื่องธี่หยดกำลังปังมากๆในตอนนี้เลยนะคะและอย่างที่บอกไปค่ะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยได้คุณพลแล้วก็คุณอแมนด้าแต่ก็ยังมีนักแสดงฝีมืออีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณป๋อณัฐวุฒิคุณชายชาตโยดมคุณแชมป์ชนาธิปแล้วก็อีกหลายคนเลยถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยต้นรัชกาลที่ห้าว่าแต่ละครเป็นแนวไหนอะไรยังไงเราไปถามพระนางกันค่ะ
ก็ได้รับบทเป็นยิหวาค่ะ
รับบทเป็น
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยม ชื่อเยี่ยมครับเยี่ยม character ของตัวเยี่ยมนะครับก็จะคือเป็นลูกของกำนันนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมันจะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มันจะทำให้ความคิดของเยี่ยมเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับผมเป็นแบบจากด้านสีขาวๆเลยนะครับเป็นด้านที่แบบมืดเลย
ของด้าก็จะมีคุณพ่อที่เป็นโจรแต่เป็นโจรดีที่ปล้นคนที่ไม่ดีค่ะเราก็จะอยู่ในชุมเสือที่อยู่ท่ามกลางผู้ชาย เยอะมากๆเราก็เลยจะเป็นผู้หญิงที่จะมีความกากันหน่อยมีความแก่นๆจะเป็นแบบดื้อเงียบ
ก็คือติดตามผลงานเขาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอจริงก็แบบเฮ้ยต้องเล่นกับเขาอะไรเงี้ยก็แอบตื่นเต้นนิดนึงแต่พอได้เวิร์กช็อปเริ่มละลายพฤติกรรมเขา ทำการบ้านมาดีด้วยแล้วก็แบบว่ารู้สึกเขาเก่ง นี่แต่เขาจะมีท่าประจำที่เขากล้ามเนื้อเขาจำอ่ะท่าสะบัดผมของเขาครับ เนี่ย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 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะเขาต้องเป็นแบบเป็นสาวแก่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
งานทุกคนแบบว่าตั้งใจทำ research มากๆนะผมหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็รวมถึงความบันเทิงด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเพราะว่าใกล้จะเปิดกล้องแล้วค่ะยิหวาดาตังนะคะ
ใช่
ยิหวาดาตังนางเอกชื่อยิหวาดาตังคืออะไรเอ่ย
อืม
ต้องรอติดตามนะเออต้องรอติดตามกันนะคะเป็นเคมีใหม่ๆเมื่อกี้เขาพูดคุยกันก็ดูแบบน่ารักนะ
เออ
อ๋อนะคะติดตาม
รอติดตามกัน
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง วันนี้ขอพามาขยี้เบื้องหลังการถ่ายทำโปสเตอร์ของละครเรื่องยิหวาดาตัง พระนางภณ ณวัสน์แล้วก็อแมนด้านะคะ ละครเรื่องนี้ก็เป็นแนวพีเรียดโรแมนติก drama แอคชั่นแฟนตาซีเรื่องใหม่ของค่าย My at Work ค่ะ พระนางจะมีเคมีเป็นยังไง และเรื่องราวความน่าสนใจยังไงบ้าง ไปขยี้กันค่ะ
ด้ารับบทเป็นยิหวา
รับบทเป็น เยี่ยมครับ
เยี่ยมของด้าก็จะเป็นเอ่อเป็นลูกสาวของของโจรก็คือของเสือนะคะ อยู่ในชุมเสือ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมสมชื่อครับผมเขาเป็นลูกของกำนันนะครับแล้วก็เป็นคนที่อยากจะเป็นหมอให้ได้นะครับแต่มันก็จะมีเรื่องราวแบบว่าเป็นปมต่างๆที่แบบเป็นเป็นสำคัญนะครับเป็นจุดหักเหของเรื่องที่สำคัญจริงๆที่ทำให้เยี่ยมที่ตอนแรกที่อยากจะเป็นหมอเนี่ยต้องพลิกกลับไปเป็นอยู่ในด้านด้านมืดเลย ครับผมอันอันนี้คือช่วงของ part part หลังๆที่แบบไปเรียนวิชามาแล้วเราจะเป็นวิชาหมดเลยทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการถ่ายวันนี้ก็จะเป็นแบบมีอาวุธเยอะทั้งมีดทั้งกริชทั้งปืนมีทุกอย่างเลยครับผม
อืม มันจะเป็นละครที่มาจากภาคใต้นะคะ ตรังก็จะเป็นการใส่ชุดแบบภาคใต้ต้นรัชกาลที่ห้าก็จะเป็นบู๊แบบเต็มตัวเรื่องแรกเลยค่ะ
พูดถึงแฝดคุณก่อนไหมแฝดแฝดคุณนะ
อ่า พี่แชมป์เออ
นี่ พี่ชายครับผม
พี่ป๋อ กลางเดือนพฤศจิกายนค่ะก็มีใกล้แล้วตอนนี้ก็ได้มีการเวิร์กช็อปไปแล้ว
กลางเดือนพฤศจิก ใช่
ฟิตติ้งไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มาถ่ายโปสเตอร์นะคะ
ใช่
เรื่องราวเกิดขึ้นทางภาคใต้แบบนี้ก็ต้องบอกว่ารอติดตามเคมีของพี่บ่าวพลกับน้องสาวอแมนด้ากันนะคะ ตาโตสมกับเป็นหนุ่มสาวใต้กันทั้งคู่เลย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง